สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 120 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ เป็นพระที่เหมามาไว้นะครับ เมื่อวันสองวันนี้นะครับ เริ่มองค์แรกกันนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์7ชั้นครับ เนื้อแตกลายงานะครับ มีฝ้าแป้งขึ้นเต็มองค์นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ มวลสารเต็มองค์นะครับ ปลายฐานชัดเจนนะครับ คมนะครับ แขนนะครับ หูชัดเกศชัดมากนะครับ เนื้อแตกลายงานนี่นะครับ จะมีฝ้าขาวขึ้นตามองค์นะครับ นี่ครับ เม็ดมวลสารดำๆแดงๆเต็มเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ พอสวยนะครับ ประมาณสัก 80-90% นะครับ พระดูมีมิตินะครับ มองดูนะครับ ดูด้านข้างนะครับ มองดูด้านข้างจะเห็นองค์พระเหมือนมีมิตินะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา600นะครับ600พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับ แต่ผมไม่ทราบรุ่นนะครับ ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ ตัดขอบเว้าๆนะ เหมือนตัดขอบ2ชั้นนะครับนี่ครับ พิมพ์คมชัดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลดแสงให้ครับ มีขี้ยุงนะครับ พิมพ์คมชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้จะมีขี้ยุงเป็นจุดๆๆๆนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบรุ่นนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบรุ่นนะครับ องค์นี้เอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ เนื้อจริงๆจะออกขาวๆนะครับพอดีว่าผมใช้ไฟมันออกเหลืองๆหน่อย พระก็เลยดูเหลืองๆไปเลยครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระ แหวกม่านนะครับแหวกม่าน องค์นี้ มีคนจองนะครับ แล้วคราวนี้ ส่งไปแล้วไม่รับผมก็เลยเอามาลงใหม่นะครับหลวงพ่อกลวยวัดโคสีตารามนะครับ เปิดแบ่งปัน250นะครับ รายการต่อไปนะครับองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับพิมพ์เหมือนพระกุนะครับ แต่ลงทองมาเต็มองค์นะครับ ลงกล้องกันนะครับ เนื้อเหมือนพระกุนะครับ ลงทองมาเต็มองค์นะครับ มีฝ้าขาวขึ้นจับนะครับเป็นผิวหิ้งนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ที่นะครับเอา250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนแล้วก็เป็นยันนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ สวยนะครับพิมพ์คมสวยชัดเจนนะครับแท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้เอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระ ปิดตานะครับปิดตา ปิดตาเดี๋ยวก่อนนะครับผมลืมชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ผมเปิดดูนะครับนี่ครับคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน เราดูอีกทีอาจจะเป็นนี่ เหมือนองค์นี้มากกว่านะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ปิดตาองค์นี้เหมือนหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เอา350นะครับ350พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อกันนะครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อกันนะครับเดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อ เนื้อหล่อโบราณคมชัดนะครับ คราบสนิมขึ้นนะครับเต็มองค์นะครับ ติดตาติดจมูกนะครับ พอสวยนะครับสนิมกินไปเยอะแล้วนะครับพอสวยนะครับ เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้จะเป็น เนื้อผงกระดูกผีนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้จะเป็นผงกระดูกผีนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับ นี่ครับ เนื้อจะออกเทาๆมีเม็ดดำๆ แล้วก็มีเม็ดขาวๆอยู่ในเนื้อนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ออก น้ำตาลเขียวๆนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเหมือนผงกระดูกผีนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับองค์นี้เอา250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระผงลงรักมานะครับ ไม่มีข้อมูลนะครับพอดีว่าหาข้อมูลไม่เจอนะครับ เป็นพระพิมพ์โบราณเหมือนกันนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ ลงรักเก่ามานะครับ มวลสารเก่าลงรักเก่านะครับ เอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับ เจ้าคุณโพนะครับวรคุณนะครับ วัดโพนิมิตรตลาดภูธนบุรีนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับพร้อมส่งนะครับ เอา200พร้อมส่งนะครับเหรียญนี้เอา200พร้อมส่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ พระขุนแผนนะครับ ขุนแผน หลวงพ่อเตนะครับพิมพ์นี้เป็นหลวงพ่อเตนะครับ เม็ดขาวๆนี่คือดินผสมผงนะครับจะเห็นเม็ดขาวๆอยู่นี่ครับ หลวงพ่อเตคงทองนะครับแบบไม่ปั๊มยันด้านหลังนะครับ นี่ครับเนื้อผง ที่ใส่เข้ามาในเนื้อดินนะครับตรงนี้มีบิ่นนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาอะไรกับพระนะครับ เล่นกันหลักพันนะครับเล่นกันหลักพัน ผมเปิดแบ่งปันนะครับเอา250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระนาคปกเลี่ยมมาอย่างดีนะครับ ใส่เขาจะใส่ ฟองน้ำมาข้างในนะครับกันพระ กระแทกหรือโดนบีบจากกรอบพระนะครับ สวยอยู่นะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับองค์นี้ไม่รู้ที่นะครับคงจะเป็นพระกุนะครับ คราบลาขึ้นเต็มองค์นะครับ ลาความชื้นที่ขึ้นเต็มองค์นะครับ ขึ้นมาจากกุนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา350พร้อมส่ง ผมไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาสามหน้านะครับ ปิดตาสามหน้าไม่ทราบที่นะครับ สวยเก่านะครับ ลงกล้องกันนะครับ เนื้อหล่อโบราณนะครับ มีหล่อนะครับ นี่ครับ คราบหล่อนะครับ ดินหล่อดินหล่อนะครับ หล่อโบราณมีแต่งตะไบตรงนี้นะครับ เอา350พร้อมส่งนะครับ ซื้อองค์เดียวเหมือนได้3องค์นะครับ มี3หน้านะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ มีลงรักมาด้วยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่านะครับ องค์นี้เก่านะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เอ๊ะ น่าจะอยู่ประมาณไม่ใหญ่มากนะ น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีพิมพ์ย่อลงมาอีกหรือเปล่านะครับ องค์นี้เอา300พร้อมส่งนะครับ300พร้อมส่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ